ท่านผู้ชมคงทราบข่าวไปแล้วครับที่มันมีเหตุการณ์ที่ดี้นั้นโกรธจัดเลยครับรัวหมดแม็กซ์ใส่ทอมนะฮะตายที่ปทุมธานีแล้วตัวเองก็หนีไปครับท่านผู้ชมฮะแล้วได้โดนจับกุมตัวที่บขส.ขอนแก่นเจ้าตัวพูดอย่างเดียวนะครับว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ค่ะ อืม
ถูกท้าทายแบบนี้เธอก็เลยลั่นไกตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือนางสาวจัญญวัฒน์หรือว่าโย
ค่ะ
อายุ 33 ปี ถูกตำรวจสภ.คลองหลวงครับคุมตัวไปสอบสวนนะครับพร้อมของกลางก็คือลูกโม่ขนาด.38 พร้อมกระสุนปืนนะครับเพราะใช้ก่อเหตุฆาตกรรมยิงนางสาวขวัญดาวหรือว่าดาวอายุ 44 ปีสาวทอมที่เป็นแฟนนะครับจนกระทั่งตายที่บ้านที่คลองหลวงปทุมธานีหลังก่อเหตุเสร็จปั๊บเนี่ยโยใช้เวลา 5 นาทีครับอาศัยช่วงชุลมุนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกจากหมู่บ้านและเอารถไปทิ้งไว้ที่ตลาดแห่งหนึ่ง โยเรียกแท็กซี่ครับท่านผู้ชมฮะจุดหมายปลายทางจะหนีนะไปส่งที่หมอชิดก่อนจะไปหาญาติที่ต่างจังหวัดแต่ถูกตำรวจนั้นควบคุมตัวไว้ได้ที่บขส.ขอนแก่นและถูกส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ปทุมธานีนี่คือภาพชัดๆนะฮะโย
ค่ะ อืม ค่ะ
ระหว่างสอบปากคำครับจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวค่อนข้างเครียดนะฮะก้มหน้าก้มตา บางช่วงนะครับก็สะอึก เงียบอย่างเดียวครับไม่พร้อมที่จะพูดอ้างว่า ขอรอทนายความก่อน
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการยกโทรศัพท์ขึ้นมาพูดคุยกับทางทนายความก่อนยื่นให้กับพนักงานสอบสวนหลังจากที่ใช้เวลาสอบสวนเนี่ยคุณผู้ชมประมาณ2 ชั่วโมงจนแล้วเสร็จ นี่เสร็จแล้วนะฮะตอนออกมา
ค่ะ
พนักงานสอบสวนครับนำตัวนางสาวโยกลับไปที่ห้องคุมขังนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามแรงจูงใจในการก่อเหตุเจ้าตัวไม่ค่อยพูดอะไรนะครับคุณผู้ชมไม่ค่อยตอบคำถามนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
เงียบๆค่ะ
ดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมอยากขอโทษอะไรคนที่เราทำไหมครับ ตอนนี้รู้สึกผิดไหมเอ่ยพยักหน้าก็ได้นะครับ รู้สึกผิดไหม ตอนทำเราขาดสติเลยไหมหรือว่าเรายังมีสตินึกคิดอยู่ตลอดเวลาครับ
เห็นว่าคบกันมานานมากอะค่ะด้วยเหตุผลอะไรถึงทำขนาดนั้นนะคะโย
เขาทำเราก่อนไหมหรือยังไง
หรือเขาตัดสัมพันธ์ทำให้เรา
อะไรเป็นชนวนสุดท้ายที่ทำให้เราต้องตัดสินใจลั่นไก
เนี่ยค่ะคือเงียบไม่ยอมพูดเลยชนวนเหตุในการสังหารก็ไม่พูดนี่คุณผู้ชมดูภาพหน้าจอนะคะอันนี้จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นเองค่ะคือทีนี้ตามรายงานเนี่ยนะคะพบว่าอย่างนี้นะคะนางสาวโยเนี่ยเป็นคนที่ขี้หึงมากๆเลยแล้วก็รับสารภาพกับชุดจับกุมนะคะว่ายิงนางสาวดาวแฟนทอมจริงๆค่ะสาเหตุมาจากการที่ผู้ตายเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่นนะคะซึ่งเธอได้ยอมรับต่อหน้าด้วยเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาทีนี้พอมายอมรับต่อหน้าแฟนก็เลยเป็นเหตุให้ทะเลาะกันค่ะล่าสุดเนี่ยคนตายเตรียมรถจะออกไปข้างนอกนางสาวโยก็คิดว่าจะต้องไปหาผู้หญิงคนใหม่แน่ๆเลยและต้องเอาผู้หญิงคนใหม่นั่งมาในรถด้วยซึ่งรถคันนั้นเป็นรถที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็ทำมาหากินอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ซื้อรถคันนี้มาแต่จะเรียกคนอื่นไปนั่งก็เลยแบบ ไม่พอใจนะคะมีการเรียกคนตายขึ้นไปคุยบนห้องจากนั้นก็มีปากเสียงกันมีการทะเลาะยื้อแย่งกุญแจรถยนต์กับคนตายค่ะคนตายได้กระชากกุญแจรถคืนและก็ถูกคนตายต่อยนะคะเธอก็เลยบันดาลโทสะค่ะไปเอาปืนมาจ่อจะยิงนะคะฝั่งคนตายเนี่ยมีการท้าทายด้วยเธออ้างงี้ว่าสาวทอมท้าทายเธอเธอก็เลยยิงไปทั้งหมด5นัดด้วยกันค่ะ
ครับ
คือตอนแรกตั้งใจว่าจะขับรถหนีแต่ก็ลืมไปว่าอ้าวตัวเองขับรถไม่เป็นก็เลยเปลี่ยนไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาแทนค่ะและจากนั้นก็ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนะคะคือเธอเรียกรถแท็กซี่เธอบอกว่าเธออยากจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายเธอเกิดเปลี่ยนใจค่ะให้แท็กซี่ไปส่งที่หมอชิดเพื่อขึ้นรถไปหาพี่สาวที่พี่สาวเนี่ยเปิดร้านนวดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ถูกตำรวจตามไปจับกุมตัวดังกล่าวนะคะ ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเธอไปฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนอันนี้เป็นภาพค่ะเห็นไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดในจุดนี้จากนั้นก็ขึ้นรถแท็กซี่ไป
หมอชิด
ถูกต้องค่ะ
ตำรวจจับได้ในวันเดียวกันเลยนะครับหนีไปตอนเช้าโดนจับที่ขอนแก่นตอนประมาณสัก 4 โมงเย็น 45 นาที ท่านผู้ชมครับ บ้านที่มีเหตุการณ์ยิงกัน เจ้าหน้าที่ปิดกั้นพื้นที่ไว้นะฮะแล้วก็นี่
โอ้หมาคนตาย
บีเกิลใช่ไหมพันธุ์นี้
ใช่ค่ะเขาเลี้ยงไว้มันก็ไม่รู้นะว่าเจ้านายไม่อยู่แล้วว่า
มันก็คงรอเจ้านายมันอยู่ถูกไหม
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่จะกลับมา
ว่ามีน้องหมาหนึ่งตัวนะครับ
ขณะเดียวกันครับมีการนำรูปภาพครับผู้เสียชีวิตก็คือคุณดาว
ที่ อยู่ภายในบ้าน
เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะนี้นะครับโต๊ะไม้เห็นไหมครับเพื่อให้เพื่อนบ้านครับร่วมกันส่งดวงวิญญาณของคุณดาวเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ อืม
นะครับเห็นไหมฮะ
โอ้ทุกคนเศร้าเสียใจกันหมดเลยแล้วคุณดาวเนี่ยเอาจริงๆนะเพื่อนบ้านรักกันมากๆเนาะ
นะ
โอ้บอกว่าเป็นคนดีเป็นคนนิสัยดีอย่างเงี้ยเหมือนเขาคุ้นเคยกันนะคะ
เขาเลยเอารูปมาให้ทุกคนได้มาเคารพศพถูกไหม
ค่ะ
จนกระทั่งบ่าย 3เนี่ยเห็นบอกว่าคุณที่ราชอายุ 42 ปีเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตรถมาแล้วครับในรถแอมบูเลนซ์คันนี้มีร่างของผู้เสียชีวิตมา
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม
จากนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่บริเวณ หน้าบ้านแห่งนี้ครับ
เมื่อวานนี้นักข่าวเราก็รายงานทางออนไลน์มา เห็นไหมครับพอร่างมาถึงปั๊บครอบครัวเพื่อนบ้านหลั่งน้ำตาเลย
ร้องไห้กันใหญ่เลยค่ะ
เห็นบอกว่ารวมๆกันแล้วนะทั้งเพื่อนบ้านทั้งเพื่อนๆนะฮะกว่า200ชีวิตนะคุณก้อย
ค่ะ
เขาเสียใจกัน
เนี่ย มาร่วมไว้อาลัยกันนะคะและเป็นพิธีเชิญดวงวิญญาณที่มีการเอาศพมาด้วยอ่ะ
ส่วนหนึ่งเขาสงสารนะ
เนี่ย ค่ะ
ที่คุณดาวถูกกระทำอย่างโหดร้ายขนาดนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าดาวเนี่ยเป็นคนที่รักของคนในชุมชนขอความช่วยเหลืออะไรไปเนี่ยอะไรที่เขาช่วยได้เขาช่วยนะ
ค่ะ
จากนั้นเขาจุดธูปกันดอกหนึ่งบอกกล่าวขอให้ไปสู่สุคติ แล้วก็มีการร่วมกันร้องเพลงเอิ้นสั่งฟ้าเพื่อส่งดาวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อให้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีให้ไปสู่สุคติ
อืม
มีเหตุการณ์มีเสียงเพลงไหมตรงนี้
ต่อไปเลยนะคะคนข้างหลังรอเยอะค่ะคนข้างหลังรอเยอะนะคะ กลับบ้านที่สกลนะดาวเอ้ยกลับบ้านที่สกลลูกน้อง คนในหมู่บ้านมาส่งน้องกลับบ้านนั้นเยอะเลย ต่อแถวนะคะต่อแถวค่ะคนข้างหลังรอเยอะค่ะ
เป็นภาพที่บีบหัวใจเหลือเกินนะคะที่เลือกเพลงนี้เอิ้นสั่งฟ้าเหมือนกับว่าส่งคุณดาวกลับไปอยู่บนฟากฟ้านะคะ คุณดาวนี่มีแต่คนรักนะคะดูสิร้องห่มร้องไห้กันใหญ่เลยนะคะ หลังจากครอบครัวนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะภายในบ้านบริเวณชั้น2เสร็จสิ้นนะคะก็นำร่างของคุณดาวเนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสกลนครค่ะ ระหว่างนั้นคุณผู้ชมค่ะ คุณปิงค่ะหรือว่าคุณพิษณาชายผานะคะเธออายุ 24 ปีร้องไห้ใหญ่เลยเธอคนนี้นะคะเป็นลูกจ้างร้านชำของคนตายค่ะ อยู่ที่นี่ทำงานมาประมาณ 4 ปีได้นะคะเนี่ยเกาะโลงศพของนายร้องไห้อย่างหนักเลยนะคะแล้วก็บอกว่าพี่ดาวพี่ดาวไม่ต้องห่วงนะพี่กลับบ้านได้แล้วนะหนูจะดูแลตัวเองหนูจะอยู่ต่อไม่ไปไหนชาติหน้าฉันใดขอให้อย่าเจอคนแบบนี้อีกนะ แล้วก็มีการกอดลงศพนะคะเคาะลงด้วยกอดลงด้วยบอกกล่าวด้วย สั่งลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
อยู่ พี่ดาว พี่ดาว พี่ดาวพี่ไม่ต้องห่วงนะพี่กลับบ้านได้แล้วนะ หนูทางนี้หนูจะดูแล ตัวเองและหนูจะอยู่ต่อหนูไม่ไปไหนพี่ดาวชาติหน้าพี่ดาวอย่าได้เจอคนแบบนี้อีกนะ อย่าได้เจอคนแบบนี้อีก
ปิงนี่เสียใจมากนะครับเอาละพอเริ่มตั้งสติได้บอกว่าฝันด้วยนะ
ค่ะ อืม
ในคืนที่พี่ดาวเสียชีวิตมาฝันว่าฝันถึงเธอเพราะเธอเคยเป็นลูกน้องใช่ไหมฝันว่านั่งร้องไห้อยู่ข้างถังน้ำแข็ง
ค่ะ
แป๊บหนึ่งก็เข้าไปทำข้าวผัดมาให้ลูกน้องกินแล้วก็มานั่งร้องไห้ต่อที่ข้างถังน้ำแข็งนี่แหละ
อืม
ปิงบอกว่าพี่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแล้วนะส่วนโยคนก่อเหตุนั้น ปิงบอกว่าไม่ต้องมาให้เห็นหน้าหรอกไม่อยากเจอ ฟังปิงครับ
เกิดชาติไหนให้เขาเจอคนอย่างนี้ มันทำให้เขาอยู่ไม่ได้แล้วนะ
อยากให้เขาได้รับโทษ
อันนี้ก็เรื่องของกฎหมายค่ะ
เรามีโอกาสได้ไปเจอโยอีกครั้งหนึ่ง เราอยากจะบอกอะไรกับ
ไม่หนูไม่ขอเจอหนูไม่อยากเห็นหน้าเขา
ส่วนคุณภาวินีเพื่อนบ้านนะครับ
โอ้คนนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ร่างคุณดาวนะครับเข้ามา
เออ
ยังบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับคุณผู้
น้ำตาอาบแก้มเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ชมครับ
บอกว่าผู้ตายนะครับก็คือดาวเนี่ยเป็นที่รักของคนในชุมชน นะครับช่วงโควิดเนี่ยก็เอาที่ตรวจก็คือ ATK เอาให้กับชาวบ้านมาตรวจให้กับชาวบ้านจนกระทั่งชาวบ้านที่หมู่บ้านตรงนี้เขาเรียกกันหมอดาวนะ
ค่ะ ใช่
หมอดาวหมอดาวเนี้ย
แล้วเธอแหละเป็นคนอุ้มร่างของคุณดาวออกมาที่โต๊ะหน้าบ้าน
มาไว้ใช่ไหม เมื่อปี 54 น้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับคุณภาวินีบอกว่าคุณดาวนะครับหมอดาวเนี่ยไปเช่าเรือมาให้ชาวบ้านเข้าออกอำนวยความสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยครับที่ชาวบ้านมาเพื่อนเขาก็มาเป็นร้อยคนนะครับมาส่งดวงวิญญาณแบบนี้ให้ไปภพภูมิที่ดี เสียใจมากครับที่สูญเสียคนดีไปส่วนโยคุณภาวินีบอกแบบนี้ครับบอกว่าคุณมาเนี่ยคงหวังแต่เงินอย่างเดียวไม่ได้รักคุณดาวจริงๆหรอกและในท้ายที่สุดคุณภาวินีบอกว่าไปลงนรกซะ
ค่ะ โอ้โหคือเขาก็ไม่เอาด้วยเลยนะคะและคุณภาวินีเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นคุณดาวแล้วก็อุ้มคุณดาวออกมาเพราะฉะนั้นเธอยังบอกว่าภาพมันติดตาเธออยู่และเธอก็ช็อกมากเลยนะคะคือตอนนั้นเข้าไปในร้านขายของชำได้ยินแต่เสียงร้องว่าคุณดาวตกบันไดเธอก็ยังคิดว่าเอ๊ะตกบันไดอะไรยังไงไม่น่าจะเป็นอะไรมากพอไปเห็นสภาพแล้วเธอบอกเธอรับไม่ได้เธอสงสารจับใจเลยนะคะ
นี่ตอนอุ้มร่างมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณภาวินีเพื่อนบ้านอุ้มร่างคุณดาวมาเราต้องเซ็นเซอร์ขออนุญาตคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
และขอแสดงความเสียใจถึงคุณดาวแล้วก็ครอบครัวด้วย
ถูกค่ะ